กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสู่ขู่สู่คนทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับ YouTube สาวแรมเชโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมีสาวแรมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นอู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องไปรับเบิ่งรับชมกันเลย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิแปลงเคนหยกเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ แคนรถเคนพ่อแม่พี่น้องสายสวิงเนาะสายสลิงเพิ่นให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นสิตัดเนาะเพิ่นสิแปลงพ่อแม่พี่น้องแปลงใหม่เนาะ เกาะขึ้นเนาะ แปลงมือเคนเนาะ สายสลิงเคน มาเบิ่งวิธีเพิ่นมากตีนรถเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะตีนรถแล้วก็ประกอบตีนรถเข้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ <laughs> จ้า มาตีนรถ อ๋อเพิ่นงัดอะไรออกก่อน <laughs> นี่เพิ่นเอาออกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาบ่วงเหล็กนะออกก่อนเนาะเอาตีนรถออกได้บัดนี้เนาะ ที่เพิ่นเอา เพิ่นหันออกมาจากรถน้ำพ่อแม่พี่น้อง น้ำ04เนาะ มาเบิ่งกันเฮ้ยเนาะ บัดนี้เนาะ เพิ่นเอาเหล็กมาใส่ให้เนาะ แกะตีนรถกัน เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยอาจารย์เพิ่นก็อนามัยตีนรถแล้วเนาะ เพิ่นสิเปลี่ยนตีนรถได้นี่พ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนตีนใหม่ใส่เนาะ <laughs> เอาเหล็กหนีบใส่วันละผักอันนี้ เพิ่นสิแกะอะไรบัดนี้ แกะออก คอนคะเนินพาดใส่ <laughs> คอนคะเนินขอใส่น้ำนี่เนาะ เพิ่นจอดนี่พ่อแม่พี่น้อง เอาบ้างแค่ตัดเหล็กเนาะ เชื่อมเหล็ก ตัดสายสลิง สายสลิง รถลาก <laughs> อ้อมแอมในอู่พ่อแม่พี่น้องนี่อู่เนาะ จะมีหม้อไฟเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเต็มขยะอยู่เนาะหม้อไฟเนาะ รถลาก02นี่พ่อแม่พี่น้องวันนี้เนาะเพิ่นเข้ามา แปลงสายสวิงนะสลิง นี่เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อนามัยก่อนเนาะตีนรถกะ เช็ดให้สะอาดก่อนเพิ่นจึงได้ใส่เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง สิเอาใส่ออกได้บัดนี้ เหยียบเหยียบเหยียบแล้ววันนี้พ่อแม่เนาะ เหยียบเหยียบให้อ่อนก่อนเนาะ ใส่ห้องออกแล้วเนาะ ยังใส่ในบาดนี้เนาะ เพิ่นช่วยเวียกเขาเจ้าเนาะ ตู้เพิ่นก็ นี่แหละ ใส่เข้าแล้วพี่น้อง ใส่รถใหญ่พ่อเนาะ พริกพ่อแม่พี่น้อง พริกหั่นรถพ่อแม่พี่น้อง สองหน่วยตั้งอยู่เนาะ หัวหน้าเพิ่นลงมากวดเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หัวหน้าใหญ่ในเขตเมืองท่าแขกนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ เส้นทางเลข 13 ใต้เนาะ เพิ่นนี่แหละ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ขึ้นกับเพิ่น แคมในเนาะ อยู่ในเมืองท่าแขกนี่แหละ น่ะ ทางนี้กับเพิ่นเนาะ เข้าได้แล้ว ใส่ห้องเนาะ ตัวนั้นเนาะ ใส่ห้อง เพิ่นกำลังสิใส่ลมเพิ่นเนาะ ใส่ลมใส่เนาะ เปิดเบิ่งเต้าลมแล้วพ่อน้อง ลมก็ไหลออก เพิ่นสูบเบิ่ง เพิ่นจะฮู้ว่ายางรั่วบ่เนาะ เช็คลม เช็คยาง รถลากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้ พ่อแม่พี่น้องมาฮอดสางน้ำมันแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นใส่น้ำมันพ่อแม่พี่น้องจะออกไปเวียกนอกเนาะ คันนี้แหละเอารถออก เอารถเข้าคันนี้พ่อแม่พี่น้อง รถลากนี่แหละเนาะ พอเฒ่าชิตามื้อนี้ก็ออกไปซอยเพิ่นอยู่แคมป์นอกพ่อแม่พี่น้อง ซอยเวียกอยู่แคมป์นอกเนาะ แปลงรถพ่อแม่พี่น้อง รถเพอยู่แคมป์นอกเนาะ แยกกันอยู่แยกกันไปพ่อแม่พี่น้อง ช่างบ่หลายเนาะ ซอยกันเนาะ และอู่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ รูปทรงอู่กันเนาะ แต่เก่าแต่เดิมพ่อแม่พี่น้อง อู่ก็สูงพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ฮ้อนดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ อู่สูงอยู่เย็นอยู่เนาะ อาศัยลมธรรมชาติแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่นี่เนาะ รถหัวหน้าออกไปเวียกพี่น้องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปกวดเวียกอยู่นอกนั่นเนาะ หัวหน้าใหญ่อยู่แคมป์นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางเลข 13 ใต้พ่อแม่พี่น้อง เมืองท่าแขกเนาะ รถน้ำกับพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยเนาะ ประกอบตีนเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วเนาะ นี่เนาะ เพิ่นถอกน้ำไปหดทางแล้วพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ หดอยู่ในอู่แน่ ไปหดอยู่บ้านนากอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลาะหดไปทั่วเบิดแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ໃກ້ກັນເນາະ. <laughs> ເລາະໄປເລາະມາໃນແຄມນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໃນບ້ານແລ້ວກໍອອກມາໃນທາງພຸ້ນເນາະ. ມັນສະດວກໃນການສັນຈອນເດ້ ຂີ້ຝຸ່ນຫຼາຍ ລົດແລ່ນຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດຢູ່ບໍລິສັດອື່ນກໍມີແລ່ນມາເອົາແກ່ຫີນນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເນາະ ລົດນ້ຳເຂົ້າມາ ລົດລາກກໍຈະອอกໄປແລ້ວຈັກໜ່ອຍພໍ່ແມ່ເນາະ ໄປວຽກເລີຍເນາະ. ເພິ່ນຊິເຂົ້າໃນເລີຍເດີ ບາດນີ້ 04 ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ລົດນ້ຳ 04 ເນາະ. ດ້ານນ້ຳແຮງອີ່ຫຼີ ໂພດນີ້ບ່ອນເຮັດວຽກນີ້ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ລົດມັນມາຄົບກັນແລ້ວເນາະ. ເດ້ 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 ແລ້ວເນາະ ນີ້ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ລົດລາກໍໄດ້ ຖອຍຫຼັງແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນປັບມຸມລົດພໍ່ແມ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິຈອດເນາະ. ມື້ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໂຍເຄື່ອງຈັກເນາະ ເຂົ້າໃສ່ລົດ 05 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາເຄນຍົກເຂົ້າໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ໃກ້ຈັກເດ້ ຈັກຂຶ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊຸມໃກ້ໆເນາະ. ລົດນັ້ນກໍອອກມາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດນ້ຳຄັນນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິໂງ່ຄືນກັບມາອີກເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫົດເລາະໄປອີກລອບສອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າມາໃນນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ. ຄວາມແຮງຂອງນ້ຳກໍຂຶ້ນກັບຄວາມແຮງຂອງລົດແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນເພິ່ນເລັ່ງລົດແຮງ ນ້ຳເພິ່ນກໍແຮງນະ ສາດແຮງສາດໄກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນລົດບໍ່ເລັ່ງແຮງມັນກະບໍ່ແຮງນ້ຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ປົກກະຕິພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຫົດຫຼາຍໆເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊູມໃກ້ໆກັນເບິ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ການເຮັດວຽກເຮັດງານຂອງແຄມໃນກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິປະມານນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນກັນເນາະ. ສະຫຼັບຜັນປ່ຽນໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດລາງກໍໄດ້ເນາະ. ເພິ່ນເຂົ້າມາເຊັກໜ້ອຍໜຶ່ງເພິ່ນກໍອອກໄປ. ເພິ່ນບໍ່ລໍໃຫ້ເພຫຼາຍໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ລົດຢູ່ບໍລິສັດນີ້ເນາະ ມີບັນຫາໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ່ນບໍ່ມ່ວນແລ້ວເພິ່ນເຂົ້າມາໂລດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າປະດົນແຮງເສຍ ແຮງເພຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍແຮງລ່າຊ້າໃນການເຮັດວຽກຂອງເພິ່ນເນາະ. ໃກ້ໆກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຊິດຶງຂຶ້ນແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງເກາະໂສ້ໃສ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ບ່ອນເຄື່ອງຈັກເນາະ ເຄື່ອງຈັກເພິ່ນເອົາໂສ້ກ່ຽວໃສ່ເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກຳລັງຍົກຂຶ້ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຄື່ອງຈັກດີວູ 05 ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
รถอยู่แคมป์ก็มีซำเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องรถที่มาเสกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เนาะนี่รถทุนหานี่เพิ่นน่ะยกจักรออกเลยพ่อแม่พี่น้องทุนหายเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้สิยกเข่าได้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะ เดี๋ยวจักเข่ารถแหละพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เนาะ สิเข้าใส่ในตัวรถเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือกันกับรถ53ชุดก่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นเอาจักรออกมาเนาะมาแปลงอยู่นอกพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อหันสะดวกพ่อแม่พี่น้องอยู่นอกสบายพ่อแม่พี่น้องแปลงเรียบร้อยแล้วจะเอาเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะยกจักรเนาะ ออกมานอกเลยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เอาเข้าไปแล้วเรียบร้อยเลยเนาะ เข้าไปก็ได้ประกอบอยู่ในอีกพ่อแม่พี่น้องเนาะประกอบในรถอีกเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเนาะ เสียวเข้าในตัวรถแล้วเนาะ เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะ เสียลงบนวางจะลุกนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องซอยกันเนาะเจ้าของรถเพิ่นนำพ่อแม่พี่น้อง เด้เพิ่นเอาเข้าวางนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง วางกลางรถวางหัวใจรถเนาะเปรียบเทียบกับหัวใจรถเนาะพ่อพี่น้องเนาะเครื่องจักรเนาะ เครื่องจักรบ่ทำงานก็คือ ตายเนาะรถกันเนาะคือเพนั่นแหละพ่อพี่น้องเนาะ
ต้องงานได้ขาดนั่งเรา
นี่แหละเนาะมีการสัญญาณเนาะซอยกันพ่อพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เนาะทางราบรื่นไปทางงานจึงราบรื่นเนาะ อยู่เทิงนี่ตู้เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เอารถมาเสกเนาะเบอร์12มีเพหลายเนาะมีปัญหาหน่อยนึงเพิ่นขนดินอยู่เนาะวานนี่ก็เนาะ เพิ่นมาเสกเบิ่งเนาะเพิ่นมาจอดนี่พ่อพี่น้องจอดเด็กรถเพิ่นเนาะ นั่นเอายางสำรองใส่แล้วพ่อพี่น้องวันนี้เนาะ เช็คเบิ่งแล้วบ่รั่วเพิ่นว่า เอายางสำรองใส่บาดนี้ ฮองเด้ ยางรอง ยางรองรถพ่อแม่พี่น้อง นั่น ประกอบเขาแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่เด้พ่อแม่พี่น้อง ถังแก๊สนี่เพิ่นเอามาเมื่อก่อนนะเนาะ อยู่ในคลิปย้อนหลังนะ เพิ่นเอาขึ้นใส่รถไปเปลี่ยนนะพ่อแม่พี่น้อง ได้มาเลยเนาะ สี่บั้งเนาะ เรียงกันอยู่ <laughs> ตัวกรองได้พ่อแม่พี่น้อง นี่ ตัวตั้งต่างหากเนาะ ตัวที่ใส่อยู่ต่างหาก แก๊สยาว บั้งแก๊สเนาะ เทิงเพิ่นก็จอด เอาเลยเด้อบัดนี้ สลาห้องแสงมาอยู่กลางตีนรถนี่เนาะ พี่น้อง เที่ยวเขาพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยเนาะ เพิ่นสิสูบได้บาดนี้เนาะ สูบลมเนาะ เพิ่นเคาะเสริมเลยเนาะ จักหน่อยรถสองคันนี้ก็ได้ออกไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ รีโว 05 กับฮุนได ด้ามฮุนไดพ่อแม่พี่น้อง เบอร์ 12 เนาะ จักหน่อยเพิ่นออกไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังเหลือแต่ 08 พ่อแม่พี่น้อง คันเดียวเนาะ อยู่แคมป์ก็สิมีรถแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเนาะ รถด้ามพ่อแม่พี่น้องแล่นเข้าแล่นออกแก่ดินอยู่นี่เนาะ กับรถที่เพิ่นมีปัญหาแหน่อยู่นอกเนาะ เพิ่นก็เข้ามาซ่อมอยู่ในพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ รถนะ มื้อนี้รถน้ำสองคันพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเนาะ คันหนึ่งก็มาเช็คตีนพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง มาเฮานี้เนาะ สาวแรมก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมมาคลิปย้อนหลังกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สบายดี สบายดีลูก